สวัสดีครับ รถ Honda นะครับเวฟ100คันนี้นะครับมีอาการก็คือว่า สตาร์ทยากนะครับ พอสตาร์ทติดแล้วนะครับมันก็จะเร่งสะดุดนะครับเร่งสะดุด เร่งเหมือนน้ำมันไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะมาตรวจเช็ค น้ำมันนะครับว่ามันไหลดีหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้เราได้ถอดออกมารอบนึงนะครับก็คือว่า น้ำมันเนี่ยมัน ไม่ไหลออกจากท่อนะครับทีนี้เราก็มาเปิดฝาน้ำมันนะครับ พอเปิดฝาน้ำมันปุ๊บน้ำมันไหลโจกเลยนะครับผม หกเต็มพื้นเลยนะครับ ทีนี้มันก็น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับฝาน้ำมันนะครับฝาน้ำมันตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ เมื่อกี้คือว่า น้ำมันมันจะไม่ค่อยไหลนะครับแต่ว่า พอเราได้เปิดฝาแล้วมันก็จะไหลอยู่บ้างแต่ก็ไหลไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะ ระบายลงตรงนี้นะครับ อันนี้ไหลดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะขยับฝาดู อาการนี้น่าจะเป็นที่ฝานะครับเพื่อนๆ เพราะว่าจากที่เมื่อกี้นะครับที่เราแก้ ขยับฝาใหม่แล้วครับ เปิดเข้าเปิดออกแล้วทีนี้มันก็ไหลดีอยู่นะครับ เราจะปิด น้ำมันก่อนนะครับมันเยอะเกินนะครับ อาการของมันก็คือว่าตอนแรกคือน้ำมันมันไหลไม่เต็มที่นะครับไหล นิดเดียวนะครับ น่าจะเป็นที่ฝาตันนะครับก็คือว่า ฝาตัวนี้มันจะมีรูระบายอากาศนะครับ รูระบายอากาศอยู่ที่ฝานะครับถ้าเกิดว่า รูระบายอากาศตันนะครับมันจะทำให้น้ำมันมันไหลไม่สะดวกนะครับหรือว่าน้ำมันจะไม่ไหลนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทำการเป่านะครับเป่าตรงรูตรงนี้ครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ตรงขอบนะครับมันจะมีรูอยู่เล็กๆนะครับ รูเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ ถ้ารูตรงนี้ตันนะครับมันจะทำให้ น้ำมันมันไม่ลงนะครับรูข้างในเล็กๆนะครับ อันนี้เราก็จะใช้ลมเป่านะครับ ลมเป่าให้ รูมันไหลให้มีอากาศระบายได้สะดวกนะครับมีรูอยู่ตรงขอบข้างในนะครับเล็กๆนะครับ นิดเดียวนะครับรูเล็กๆนะครับถ้าเกิดว่ามันตันนี่มันจะทำให้น้ำมันไม่ไหลเลยนะครับ หรือว่าไหลช้าไหลไม่สะดวกนะครับ อันนี้เราก็ได้เอาลมเป่าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับ โอเคไหลดีอยู่นะครับ ถ้าอย่างนี้ก็คือว่าไหลดีอยู่นะครับ แต่ถ้ามันไหล นิดเดียวหรือว่ามันไหลหยุดติดติดขัดๆนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ แบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้นี่มันเป็นที่ฝาน้ำมันนะครับ ก็ คันนี้ก็คือไม่ได้ล้างคาบูนะครับ ก็แก้ไขฝาน้ำมันก็ใช้ได้แล้วนะครับ ตอนแรกนึกว่าคาบูตันนะครับ ก็มาดูที่น้ำมันก่อนน้ำมันมันไม่ไหลก็แก้ไขน้ำมันก็เรียบร้อยนะครับ